ทำไมไข่ระยะเกิดถึงตายโคม คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานเกษตรด้วยครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของไข่ตายโคมนะครับ หลังจากที่เราฟักไข่มาแล้ว สิบเก้า วันนะครับ ก็คือหลังจากเราฟักไข่มาแล้ว สิบเก้า วัน และคราวนี้นะครับ เราจะย้ายจากไข่เนี่ยจากการฟักไปที่ตู้เกิดนะครับ แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือทำไมระยะเกิดเนี่ยหลังจาก สิบเก้า วันไปแล้วเนี่ยไข่ถึงตายโคมนะครับ ทั้งที่พัฒนาการของ สิบเก้า วันแรกเนี่ยก็คือสมบูรณ์มากเลยนะครับ ส่องดูเชื้อแล้วก็เชื้อเต็มดีนะครับ มีการเจาะผ่านแอร์เซลล์เข้ามาแล้วบางตัวนะครับ แต่ว่าในระยะเกิดเนี่ยเขาเจาะเปลือกเกิดออกมาไม่ได้นะครับ แต่ขอบอกก่อนนะครับว่าการตายโคมเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่ายังรับได้อยู่นะครับ เพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ยเวลาแม่ไก่เขาฟักไข่ตามธรรมชาติเนี่ยอัตราการตายโคมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในเรทนี้นะครับ อันนี้ก็คือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเครื่องฟักไข่ที่มีมาตรฐานหลายๆเครื่องเนี่ยอัตราเกิดก็จะสูงประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เครื่องนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงว่าสาเหตุที่ทำไมเนี่ยไข่ถึงตายโคมเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเราจะมาดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งบอกก่อนเลยนะครับว่าข้อมูลนี้สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนฟังตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงจบคลิปเนี่ยเพื่อนๆจะได้ความรู้แล้วก็นำไปปรับใช้ในฟาร์มของเพื่อนนะครับ ไม่แน่นะครับว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนฟังไม่จบคลิปเนี่ยข้อมูลที่สำคัญเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงที่เพื่อนๆกดออกไปก็ได้นะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าลองฟังจนจบคลิปนะครับ เพื่อประโยชน์ของเพื่อนเองนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยครับ สาเหตุที่หนึ่งนะครับที่ทำให้ตายโคมนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือสำคัญมากครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของรูอากาศนะครับ นี่ครับผมตู้ฟักไข่ของเราเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องมีรูอากาศที่เพียงพอนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างสมมุติว่าเราเนี่ยเข้าไปนั่งบนรถยนต์นะครับ สมมุติว่าเรามีประมาณ ห้าหก คนนะครับ นั่งในรถยนต์นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยรูอากาศเนี่ยเปรียบเสมือนกระจกนะครับ ถ้าเราเปิดกระจกนิดเดียวนะครับ เพื่อนๆลองจินตนาการดูครับว่าคนห้าหกคนนะครับที่อยู่ในรถยนต์นะครับ แล้วมีรูอากาศแค่นิดเดียวนะครับ เปิดมานิดเดียวนะครับ ซึ่งสาเหตุนี้นะครับก็จะทำให้คนในรถยนต์เนี่ยอาจจะตายได้เลยนะครับ อันนี้คือเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ เพื่อนๆลองจินตนาการดูว่าไข่ที่อยู่ในตู้ฟักไข่นะครับ ถ้าเกิดว่ารูอากาศเรามีนิดเดียวนะครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่อยู่ในรถยนต์ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือเขาต้องการอากาศนะครับ คือไข่เนี่ยในช่วง สิบเก้า วันจนถึงระยะเกิดเนี่ยเขาต้องการอากาศที่มากกว่าช่วง สิบเก้า วันแรกนะครับ นี่จะเป็นสาเหตุว่าทำไม สิบเก้า วันแรกยังไม่ตายนะครับ เพราะว่าในช่วง สิบเก้า วันแรกเนี่ยเขายังไม่ต้องการอากาศมากนะครับ แต่พอหลังจาก สิบเก้า วันถึงระยะเกิดเนี่ยเป็นช่วงที่เขาต้องการอากาศนะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมรูอากาศถึงสำคัญนะครับ เราต้องเจาะรูอากาศให้มากเพียงพอนะครับ ถ้าเจาะรูอากาศมากเกินไปมีผลอะไรไหมครับ ไม่มีผลต่อการเกิดนะครับ แต่ข้อเสียถ้าเกิดว่าเราเจาะรูอากาศมากเกินไปเนี่ยจะทำให้สิ้นเปลืองค่าไฟนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยจะต้องทำความร้อนให้เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเหตุผลทำให้ค่าไฟของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือถ้าเกิดว่าเราเจาะรูอากาศที่มากเกินไปนะครับ แต่ถ้ารูอากาศน้อยก็อย่างที่พูดไปครับ ก็อาจจะทำให้ไไข่ที่อยู่ในตู้ฟักไข่ของเราเนี่ยตายได้นะครับ อันนี้คือสาเหตุที่หนึ่งนะครับ เรื่องต่อมานะครับที่สำคัญก็คือจะเป็นเรื่องของการเวียนอากาศนะครับ ในตู้ฟักไข่ของเราครับมีความจำเป็นต้องมีพัดลมนะครับพัดลมเวียนอากาศ ซึ่งพัดลมเวียนอากาศเนี่ยเราจะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ก็คือเขาทำงานตลอดเวลาเลยนะครับ ซึ่งเครื่องฟักไข่บางเครื่องเนี่ยจะไม่ใช้พัดลมนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเพื่อนๆลองจินตนาการดูครับว่าเรามีหลอดไฟใช่ไหมครับ แล้วก็มีตัววัดอุณหภูมินะครับ เวลาหลอดไฟเปิดใช่ไหมครับ ตัววัดอุณหภูมิเนี่ยอยู่จุดนี้นะครับ ก็คือเมื่อถึงอุณหภูมิปุ๊บเขาก็จะตัดการทำงานนะครับ แต่ว่าระยะอื่นๆนะครับที่อยู่รอบๆนะครับที่ห่างออกจากตัวเซ็นเซอร์เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีพัดลมนะครับ เพื่อช่วยในการกวนอากาศนะครับ ก็จะทำให้อุณหภูมิเนี่ยไม่ทั่วถึงในตู้นะครับ หมายถึงว่าแต่ละจุดในเครื่องเนี่ย อุณหภูมิจะไม่เท่ากันนะครับ นี่จะเป็นเหตุผลว่าทำไมฟองที่อยู่ใกล้ๆเซ็นเซอร์เนี่ยอาจจะเกิดนะครับ แต่ว่าฟองที่อยู่ห่างออกไปเนี่ยอาจจะไม่เกิดนะครับ อันนี้คือสาเหตุของการไม่มีพัดลมเวียนอากาศนะครับ หรือว่าองศาและก็ตำแหน่งในการติดตั้งพัดลมของเราไม่ดีนะครับ นี่ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไข่ของเราตายโคมได้เหมือนกันนะครับ การเวียนอากาศที่ดีนะครับ พัดลมเนี่ยจะต้องหมุนวนอากาศทุกจุดที่อยู่ในตู้เนี่ยให้ทั่วถึงกันนะครับ และในระหว่างหมุนเวียนอากาศครับ ก็จะมีการดูดอากาศดีเข้ามานะครับ นั่นคือดูดออกซิเจนจากภายนอกเนี่ยเข้าไปในเครื่องนะครับ แล้วก็ในระหว่างการฟักไข่นะครับเขาจะมีเขาเรียกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครับออกมาจากไข่นะครับ ซึ่งก็จะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยบางส่วนเนี่ยออกมาจากเครื่องนะครับ หรือจะพูดง่ายๆครับก็คือในการเวียนอากาศเนี่ยก็จะทำให้อากาศดีเนี่ยเข้าไปในเครื่องครับ แล้วก็จะถ่ายเทอากาศเสียที่อยู่ในเครื่องเนี่ยออกมานะครับ ด้วยสาเหตุนี้เองนะครับที่จะทำให้ตัวอ่อนที่อยู่ในไข่เนี่ยได้รับออกซิเจนที่เพียงพอนะครับ ก็จะทำให้ไม่ตายโคมนั่นเองนะครับ อันนี้คือปัจจัยการหมุนเวียนอากาศก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ และสาเหตุต่อมานะครับที่ทำให้ไข่ของเราตายโคมเนี่ยก็อาจจะมาจากอุปกรณ์ควบคุมนะครับ ซึ่งในบางครั้งนะครับเพื่อนๆใช้อุปกรณ์ควบคุมที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ก็จะทำให้อุปกรณ์ควบคุมของเราเนี่ย error นะครับ ผมจะลองยกตัวอย่างการ error ของอุปกรณ์ควบคุมนะครับที่จากประสบการณ์ตรงเราเลยครับ ก็คือ Smile Farm เนี่ยเคยเจอสาเหตุของอุปกรณ์ error เนี่ยก็มีหลายสาเหตุนะครับ ยกตัวอย่างนะครับก็คือ อุณหภูมิจริงนะครับกับอุณหภูมิที่เครื่องจับได้เนี่ยไม่เท่ากันนะครับ อันนี้คือสาเหตุที่หนึ่งเลยนะครับ อย่างสมมุติว่าเครื่องเนี่ยจับอุณหภูมิไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ แต่พอเรานำประหลอดนะครับ หรือว่าอุปกรณ์วัดอุณหภูมิเนี่ยไปวัดอีดูอีกทีนะครับ กลายเป็นว่าอุณหภูมิไม่ใช่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ กลายเป็นว่าอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณเกือบ สี่สิบ องศาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือความไม่เสถียรนะครับ หรือว่าความแม่นยำของอุปกรณ์ไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ไข่ของเราเนี่ยตายโคมครับ เพราะว่าสมมุติว่าเราตั้งค่าไว้ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าอุณหภูมิจริงอาจจะเป็น สามสิบแปด หรือ สามสิบเก้า แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ไข่ของเราเนี่ยตายโคมได้เลยนะครับ หรือว่าอาการของการ error ต่อมานะครับที่ Smile Farm เคยเจอนะครับ นั่นก็คือ เซนเซอร์เนี่ยเขาไม่ตัดการทำงานตามที่ตั้งค่าไว้นะครับ อย่างผมตั้งค่าไว้ที่ให้ตัดการทำงานที่ สามสิบเจ็ด นะครับ แต่พออุณหภูมิมาถึง สามสิบเจ็ด ปุ๊บเนี่ยเขาไม่ตัดการทำงานนะครับ หลอดไฟไม่หยุดการทำงานนะครับ นั่นก็หมายความว่าจะทำให้ความร้อนเนี่ยสะสมเพิ่มขึ้นนะครับ ทั้งที่ตัวควบคุมเนี่ยสั่งให้ตัดการทำงานนะครับ แต่ว่าเขาไม่ตัดนะครับ อันนี้คือความ error ของอุปกรณ์นะครับ หรือว่าในบางครั้งนะครับ อุปกรณ์สั่งให้หลอดไฟทำงานนะครับ แต่ว่าหลอดไฟเขาไม่ทำงานนะครับ ซึ่งแบบนี้ก็จะทำให้อุณหภูมิเขาไม่ถึงจุดที่เราต้องการนะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ไข่ของเราเนี่ยตายโคมได้เหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้คือเรื่องของอุปกรณ์นี่คือสำคัญมากนะครับ เราควรจะเลือกใช้อุปกรณ์ที่มีมาตรฐานนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอย่างที่ผมกล่าวไปในข้างต้นนะครับ อันนี้คือเรื่องของอุปกรณ์ที่เพื่อนๆไม่ควรมองข้ามนะครับ และเรื่องต่อมานะครับที่เป็นสาเหตุทำให้ไข่ตายโคมเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของความชื้นในตู้ฟักไข่นะครับ ซึ่งในตู้ฟักไข่ในบางรุ่นเนี่ยเขาก็จะไม่มีอุปกรณ์ทำความชื้นนะครับ ซึ่งความชื้นที่เขาต้องการจากการทดลองของ Smile Farm ครับ เราทดลองที่ความชื้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือสามารถทำให้ตัวอ่อนเนี่ยเจาะเปลือกออกมาได้นะครับ อันนี้คือความชื้นที่เหมาะสมนะครับสำหรับเครื่องฟักไข่ก็คืออยู่ที่ประมาณ หกสิบ นะครับ ซึ่งเครื่องฟักไข่ในบางรุ่นนะครับที่ไม่มีการควบคุมความชื้นนะครับ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการเกิดของเราต่ำลงนะครับ อันนี้จะเป็นสาเหตุว่าทำไมไข่ถึงตายโคมเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือจะเป็นในเรื่องของความชื้นนี่นะครับ ถ้าความชื้นต่ำก็จะทำให้ลูกไก่แห้งติดเปลือกนะครับ นี่จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไข่ตายโคมนั่นเองนะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ไข่ตายโคมนะครับ นั่นก็คือจะเป็นในเรื่องของความสะอาดของเครื่องฟักไข่นะครับ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆนะครับจะทำครบตามทุกหัวข้อที่ผมกล่าวมาในข้างต้นแล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องฟักไข่เนี่ยไม่มีการทำความสะอาดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก เมือกของไข่นะครับ เปลือกของไข่ขนของไก่นะครับ หรือว่าสิ่งปฏิกูลต่างๆนะครับที่สะสมอยู่ในตู้ฟักไข่เนี่ยเราไม่มีการทำความสะอาดเลยนะครับ ต่อให้เราทำถูกทุกข้อตามที่พูดมาในข้างต้นแล้วนะครับ ก็อาจจะทำให้อัตราเกิดของเราได้ต่ำลงนะครับ เพราะว่าความสกปรกนี้นะครับก็จะทำให้เกิดแก๊สพิษนะครับ ซึ่งแก๊สพิษเนี่ยก็จะส่งผลต่อตัวอ่อนที่อยู่ในไข่นะครับ ที่จะทำให้เขาไม่สามารถเจาะเปลือกออกมาได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ในเรื่องของการทำความสะอาดเนี่ยที่เพื่อนๆไม่ควรมองข้ามนะครับ วิธีจัดการก็คือเราควรจะทำความสะอาดตู้เกิดทุกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะนำไข่เข้ามาเกิดชุดใหม่นะครับ แบบนี้ก็จะทำให้อัตราการเกิดของเราเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้ไข่ตายโคมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เรื่องที่หนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือจะเป็นในเรื่องของรูอากาศนะครับ อ่า ก็คือเราต้องมีรูอากาศที่เหมาะสมและเพียงพอนะครับ เรื่องที่สองก็คือจะเป็นในเรื่องของการเวียนอากาศในตู้ฟักไข่นะครับ นั่นก็เป็นในเรื่องของพัดลมนั่นเองครับ เราต้องมีพัดลมในการช่วยเวียนอากาศในตำแหน่งที่เหมาะสมด้วยนะครับ อ่า นี่คือเรื่องที่สองนะครับ ส่วนเรื่องที่สามนะครับ จะเป็นอุปกรณ์ควบคุมนะครับ นั่นก็คือเซ็นเซอร์นะครับ เราควรจะมีเซ็นเซอร์ที่ได้มาตรฐานนะครับ เพื่อที่จะทำให้การควบคุมอุณหภูมิความชื้นของเราเนี่ยเป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ หรือว่าลดอัตราการตายโคมนั่นเองนะครับ และเรื่องที่สี่นะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของความชื้นในตู้ฟักไข่นะครับ ในระยะของการเกิดเนี่ย เราต้องมีการควบคุมความชื้นที่เหมาะสมนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวอ่อนของเราเนี่ยเจาะเปลือกออกมาได้ง่ายนั่นเองนะครับ และก็เรื่องที่ห้าเรื่องสุดท้ายนั่นคือจะเป็นในเรื่องของความสะอาดนะครับ เราต้องหมั่นดูแลทำความสะอาดเครื่องเกิดอยู่เสมอนะครับ เพื่อทำให้ประสิทธิภาพหรือว่าอัตราการเกิดของเราเนี่ยสูงขึ้นนะครับ เพื่อลดการสะสมของเชื้อโรคนะครับ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ อันนี้อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ไข่ของเราเนี่ยตายโคมนะครับ ซึ่งจริงๆข้อมูลในการฟักไข่เนี่ยก็คือจะมีเยอะมากนะครับ ในบางครั้งเนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดครบทุกประเด็นนะครับ และก็ทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยก็คือจะเป็นประสบการณ์ตรงที่เราเจอนะครับ ซึ่งในบางที่เนี่ยอาจจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อันนี้คือเราสามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้ก็ได้นะครับ ว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยฟักไข่แล้วนะครับ สาเหตุที่เพื่อนเจอตายโคมเนี่ยเกิดจากอะไรบ้างนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนที่เจอปัญหาเดียวกันนะครับ และเขามาอ่านคอมเมนต์เนี่ยก็จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ โอเคผมสำหรับวันนี้ผมก็มีข้อมูลที่อยากจะมาแลกเปลี่ยนเพื่อนเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังมีข้อสงสัยอยู่นะครับ ก็สามารถทักเข้าไปสอบถามที่เพจของ Smile Farm ได้นะครับ ซึ่ง Smile Farm เนี่ยก็จะมีเพจ Facebook นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับว่า Smile Farm เนี่ยเรามีการทำงานยังไงนะครับ หรือว่าจะเข้าไปสอบถามข้อมูลต่างๆนะครับ ทางฟาร์มก็ยินดีที่จะให้คำตอบหรือว่าให้คำปรึกษาเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมโก้ Smile Farm และช่างภาพการ Smile Farm ก็มีข้อมูลที่อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ